ไหนไม่เห็นกล่องโฟมเออ
นี่
แดด
FC นี่ก็ตาดีเนาะ <laughs> บอกให้พี่เสือมาเก็บหน่อยนะ
<laughs> ดีแล้วให้เสือเขาเก็บ
อ้าวทำไม
อ้าวมันไม่แหลม
<laughs> มันไม่แหลมเนาะ
ใช่
ได้อยู่ได้อยู่
ไปแล้วครับนี่
มานิกกี้ช่วยเก็บไหมเฮ้ยนิกกี้เก่งจังเลยนิกกี้ช่วยเก็บ
มันขาด เอาเลยกี้ขาบเอาเลย
เยี่ยมเยี่ยมเก็บไปเลย
ขาบขึ้นมาเลย
เยี่ยมเลยเก็บ
ของเล็กอยู่
อ้าว
เก็บขึ้นมาเลยเก็บขึ้นมาเลย
อ้าวเก็บดิ
ไม่เอาแล้วไม่มีที่กิน
<laughs> ไม่เก็บ อะไรเนี่ย ทำไมไม่ช่วยเก็บนี่เก็บให้หน่อยแล้ว
เขี่ยเข้ามาเสือ
เก็บไหมเก็บให้หน่อยแล้วนิกกี้ข้าขึ้นมาเลย อ้าว <laughs> เผลอไปโดนหน้ามันไง มันไม่แหลมอ่ะ
ไม่บ่แหลมไม่แหลม
เฮ้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอ
เฮ้้
เท่าทำไมเจ้า
อ่ะ แม่มองเห็นไหม
เห็น
ไม่เห็น ไอ้อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอันนี้กล่องเล็กหน่อย เออ นิกกี้เอาไหมเนี่ยจะคีบจะคาบให้สักอันได้ไหมเนี่ยฮะ เก็บให้สักอันได้ไหมคาบขึ้นมาเร็ว ไม่สนใจเลย สนใจแต่จะเล่นนี่แหละ
ที่เล่นแล้วนะครับ FC
อ้าวมันหายไปแล้ว
<laughs>
นิกกี้ไม่ช่วยเลยนิกกี้เอ้ย คีบขึ้นมาเออเอาขึ้นมาแล้วเอาขึ้นมา
โอ้ยเอาไปไกลเต็ก
เอามา
แล้วเท่านั้นเจ้าบัดนี้
โอ้ยเอาไกลกว่าเดิมอีก
<laughs> แล้วเท่านั้น
โอ้ย นิกกี้เอ้ยอ้าวที่ไม้จะคาบขึ้นมาทำไม คาบของโฟมมาคาบมา
คนว่าหยอกมันซ้ำ
เอาขึ้นมาเร็ว คาบมา เอาขึ้นมาขึ้นมาเออเอามาเร็ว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 เดี๋ยวให้กินขนมเดี๋ยวให้กินขนม
อะไร
ให้หน่อยเร็ว เอามาเอานั่นมานั่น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  เหนื่อยใจ คนจะตกน้ำอยู่แล้ว เอามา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 ทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้แล้ว โอ้ยไม่ได้เรื่องเลยอยู่ ไม่ได้เรื่องเลยอยู่เนี่ยเอามาเอามาเอามาให้เสือหน่อยเร็ว เร็ว เออ ใคร โอ้เดี๋ยวมันก็มา โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวมันก็มามันโถ มันโถเอ้ย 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 โอ้ยมันทำไม่ได้แล้ว มันอ่อน มันโถเอ้ย
เดี๋ยวผลาดตกนะเสือ
นี่ได้แล้ว
ขาตุงขาตุง
อ้าวอ้าวล่วงล่วงโอ้เหนื่อยนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป มันโถเอ้ย มันโถเอ้ย อยู่ไหน มันติดเชือกเหรอ อยู่ติดเชือกอยู่ตรงไหนล่ะคนก็จะตกน้ำเนี่ย
ถ่ายวิดีโอใช่ไหมเสือ
ครับ
แล้วกดไหม
เหลือกดแล้วกดเดียว
ไม่กดก็ได้เนาะ
ครับ
ได้แล้วเสือกลับมาแล้วเรียบร้อยค่ะ เก็บกล่องโฟม
ส่วนนิกกี้ก็ยังอยู่ในน้ำต่อ <laughs> เรียบร้อยแล้วภารกิจเก็บกล่องโฟม เหนื่อย
เหนื่อยเลยใช่ไหมเสืออ่ะ ไปเจ้า
ไปคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ